สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำ เครื่องฟอกอากาศ DIY นะฮะอันนี้ก็อุปกรณ์นะครับอันนี้ก็เป็น กรองจากยี่ห้อเสี่ยวมี่นะ กรองของเสี่ยวมี่ข้างในก็ไม่มีอะไรนะปกติอย่างนี้นะ กรองก็พัดลม อันนี้เป็นพัดลมระบายความร้อนหม้อน้ำรถ AV นะฮะ อันนี้เป็น speed control เอาไว้ควบคุมความเร็ว ตัวใบพัดตัวนี้นะตัวมอเตอร์ตัวนี้นะ อันนี้มอเตอร์เป็นไฟ DC 12 โวลต์นะผมก็จะใช้ระบบโซลาร์เซลล์เหมือนเดิม แต่จากการทดสอบนะฮะเราจะจ่ายไฟออกไปแค่ 6 โวลต์เท่านั้นเลยต้องมีตัวนี้คุมนะฮะ เพราะว่าไฟโซลาร์เซลล์เนี่ยจากแผงมาโดยตรงเนี่ยจะสร้างกระแสได้สูงสุด 18 โวลต์นะฮะเพราะว่าแผงที่ผมใช้เนี่ยเป็น100 วัตต์ 12 โวลต์นะแต่จะสร้างไฟมาได้สูงสุด 18 โวลต์เราก็ต้องมีตัวนี้นะฮะ เป็นตัวควบคุม กระแส ก็จะปรับกระแสให้ได้ 6 โวลต์เท่านั้น 6 โวลต์ก็แรงมากแล้วฮะ อันนี้เราก็ประกอบ ตัวพัดลมกับเครื่องกรองเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานดู ส่วนตัวนี้เป็นชุด speed control ควบคุมเครื่องฟอกอากาศ DIY นะฮะ มีแค่นี้ฮะ อันนี้ก็มาจากแผงโซลาร์เซลล์นะแผงโซลาร์เซลล์ ลงมาก็มาแค่นี้ก็มีพัดลมระบายความร้อนตัวมัน ก็มาดูความแรงของ ลมนะแรงปื๊ดเลยนะลม นะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ